แจ็ค แฟนฉันนี่เป็นน้องที่สนิทมาก มันคืออันดับหนึ่งของประเทศไทยที่เราภูมิใจมาก แจ็ค มึงต้องไปสอนเด็ก cgm สี่สิบแปด
มันไม่ได้เชิญผมไอ้เปิ้ลน่ะ มันเชิญไอ้แน็ก แล้วไอ้แน็กไม่รับ มันก็เลยว่าเอามึงแล้วกัน
โทรไปหาแจ็คขอเบอร์แน็กหน่อยดิทำไมพี่เปล่าจะชวนเขาเล่นหนัง อ๋อ ผมว่างพี่ ไม่เป็นไรขอเบอร์แน็กหน่อย แต่มันยากนะพี่ ตอนนี้เขาฮอตคิวเยอะ เออ กูจะเอาเบอร์แน็กอ่ะก็ให้เบอร์แน็กมา โทรไปหาแน็กเออจริงว่ะแน็กคิวเต็ม
A few moments later.
สักพักหนึ่งไอ้แจ็คโทรกลับ พี่ตกลงแน็กคิวคิวเต็มใช่ไหมเป้บอกเปิ้ลกูรู้ว่าละว่าจะเอาใคร
มันเหมือนกับเราทำบุญมาน้อยหรือเปล่าที่แบบโดนเขาแกล้งอะไรเงี้ย มันก็เลยแกล้งไม่ได้ <laughs> เพราะทีมมันเยอะ กูว่าแล้ว ทำไมแม่งให้ค่าตัวกูเยอะไอ้สัส ถามว่าเราเคารพเขาไหมเราเคารพไม่ลืมบุญคุณเขา
ยังไม่ถามคิวเลยว่าอะไร คิวว่างทุกวันครับ
คือถ้าคนกลัวก็จะระแวงอ่ะ โอ้ ปวดฉี่ปวดฉี่
กลัวฉี่หรือกลัว
กลัวครับพ่อ
ตอนแรกคิดว่าพี่เขาเป็นคนตลก แล้วเขาก็ตลกจริงๆ
ประสบการณ์ในวงการบันเทิงผมเนี่ยมันเยอะมาก ก็เลยแบบไปสอนน้อง เราก็ต้องแอคนิดนึงอะไรเงี้ย ครับน้องๆ cgm สี่สิบแปด ครับสวัสดีครับพี่แจ็คครับผม
เขาจะต้องมีของเอาไปให้กับน้องๆได้เรียนรู้ได้ศึกษาแน่นอน
ธรรมชาติของน้องๆเอาออกมาให้สุดจริงๆแบบตดได้นะ มึงติดต่อกูบอกว่าให้แกล้งไอ้น้องๆเนี่ยมึงน้องกูไหมเนี่ยโทษครับพี่เราก็แบบโอ้โหมึงอีกแล้วเหรอมึงไม่แกล้งคนอื่นบ้างวะ ผมเตือนคุณเลยลูกเมียคุณตัวคุณด้วย เดี๋ยวเจอดีแน่ครับคุณเปิ้ลนาคร